สวัสดีค่ะ ต้อนรับกันอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับภารกิจการ Live ภารกิจท่านนายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ในจังหวัดสงขลาวันนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ทีมงาน เอ็น บี ที สงขลาค่ะ และดิฉันพนภัทรเพชรรัตน์นะคะนำคุณผู้ชมมาอยู่กันที่บริเวณศาลาไทย หรือว่าศาลาแปดเหลี่ยม แหลมสมิหลาค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วก็ระหว่างนี้นะคะก็ได้เยี่ยมชมทักทายนะคะ บูธการแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์ของดีต่างๆของจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนำมากันทั้งหมด สิบหก อำเภอครบเลยนะคะ เพื่อจะมานำเสนอถึงของดีของเด่นที่เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละอำเภอของจังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เรื่องของอาหารเนี่ยเราไม่แพ้ที่ไหนเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เยี่ยมชมบูธของวิสาหกิจชุมชนนะคะ เป็นวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมกระจูด ตำบล บ้านขาว อำเภอระโนด จังหวัดสงขลาค่ะ ท่านรัฐมนตรีกำลังเลือกชมนะคะ สินค้าที่เป็นผ้าที่ผลิตขึ้นจากวิสาหกิจชุมชนนะคะ แล้วก็อุดหนุนนะ อุดหนุน พี่น้องชาวสงขลาของเราด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเราก็ได้ส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของผ้าไทยกันมานานพอสมควรค่ะ เนื่องจากว่าเป็นอัตลักษณ์ที่แสดงถึงเสน่ห์ของจังหวัดสงขลาค่ะ บูธถัดมานะคะ ขนมเปี๊ยะค่ะ คุณผู้ชมคะ อีกหนึ่งขนมที่เรียกว่าเป็นขนมที่แสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นพหุวัฒนธรรมนะคะ ของจังหวัดสงขลาของเราค่ะ วันนี้ ท่านนายกก็ได้ติดไม้ติดมือนะคะ กลับไปทานด้วย แล้วก็ได้ชิมอยู่ที่บูธนะคะ รวมถึงให้คณะรัฐมนตรีผู้ติดตามนะคะ ได้ร่วมชิมกันด้วยค่ะ จากบูธของ ปอสุยาดาขนมเปี๊ยะนะคะ ซึ่งก็มีหลากหลายไส้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไส้ถั่วไข่เค็มถั่วฟักนะคะ ถั่วพริกไทย หรือว่าจะเป็นสูตรขนมเปี๊ยะโบราณค่ะ สองข้างทางนะคะบริเวณนี้ปกติก็จะเป็นพื้นที่ของการจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองอาหารต่างๆให้กับนักท่องเที่ยวนะคะที่ได้มาบริเวณหาดสมิหลาค่ะซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินที่สำคัญเป็นพื้นที่ที่สำคัญของจังหวัดสงขลานะคะ เป็นหาดที่สวยงาม เหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจค่ะซึ่งก็อยู่ห่างจากตัวเมืองไม่ไกลนะคะเพียงประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ใครมาเยือนสงขลาก็จะต้องแวะมาที่แหลมสมิหลาหาดสมิหลาแห่งนี้นะคะมาชมนางเงือกทองนะคะมาดูความสวยงามของชายหาดน้ำทะเลนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีถูกหอมแล้วนะคะด้วยความที่พี่น้องประชาชนนั้นต่างอยากจะมาให้กำลังใจแล้วก็แสดงออกถึงความรักของที่มีต่อท่านนายกรัฐมนตรีนะคะในโอกาสที่ท่านได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนชาวสงขลาในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นบรรยากาศแห่งความชื่นมื่นและก็อบอุ่นมากเลยทีเดียวค่ะ ท่านนายกบอกว่าโดนหอมไปสองรอบแล้วนะคะ พี่น้องประชาชนยังคงขอถ่ายรูปกับท่านนายกตลอดทางเดินนะคะ พูดคุยกันอย่างสนุกสนานเป็นกันเองค่ะคุณผู้ชมคุณคุณผู้ชมคะ หาดสมิหลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสงขลานะคะอยู่ในเขตเทศบาลนครสงขลาค่ะเป็นชายหาดที่มีความสงบแล้วก็เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนชมวิวนะคะมีชายหาดที่ต่อเนื่องนะคะเรียกว่าแหลมสนอ่อนนะคะก็จะอยู่เลยหาดสมิหลาไปทางตะวันตก ช่วงของแหลมสนอ่อนก็จะยาวไปถึงสันเขื่อนในทะเลค่ะ ในระหว่างนี้นะคะก่อนที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินไปถึงบริเวณศาลาแปดเหลี่ยมค่ะก็จะผ่านบูธต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนของ ของกินนะคะที่เรียกว่าเป็นสินค้า โอท็อป นะคะเป็นของดีของเด่นในแต่ละชุมชนในแต่ละอำเภอนะคะที่ได้มา แสดงให้ท่านนายกได้ ได้ชมแล้วก็ได้ชิมกันด้วยนะคะ อย่างบูธนี้ก็จะเป็นขนมพื้นเมืองของจังหวัดสงขลานะคะมีไตปลาแห้งนะคะปลาเค็มนะคะ มีขนมเปี๊ยะนะคะขนมแบบ กรุบกรอบต่างๆนะคะ มีน้ำพริกนะคะ น้ำพริกก็จะมีหลากหลายประเภทให้ได้เลือกซื้อนะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งของดีของจังหวัดสงขลานะคะ น้ำตาลโตนดนะคะ ท่านนายกก็ได้ติดไม้ติดมือนะคะเพื่อจะเป็นของที่ระลึกของฝากจากชาวจังหวัดสงขลา สำหรับการเดินทางมาประชุมครม.สัญจรในครั้งนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะท่านนายก รัฐมนตรีนะคะก็กำลังเดินทางมุ่งตรงไปสู่บริเวณศาลาไทยนะคะแหลมสมิหลาหรือว่าศาลาแปดเหลี่ยมค่ะซึ่งวันนี้ก็ได้ถูกจัดเป็นสถานที่เลี้ยงต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนะคะในโอกาสที่ท่านได้เดินทางมาประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดสงขลาในช่วง สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ บริเวณศาลาแปดเหลี่ยมนี้นะคะก็จะอยู่ใกล้กับนางเงือกนะคะซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะคะของจังหวัดสงขลาที่ไม่ใช่เพียงแค่เป็นรูปปั้นเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ความงดงามของทะเลใต้ค่ะใครที่มาเยือนจังหวัดสงขลานะคะก็จะต้องมาสัมผัสกับความเป็นเสน่ห์สงขลาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ และตอนนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมท่าน คณะรัฐมนตรีนะคะก็จะเดินไปยังจุดของนางเงือกทองสงขลาค่ะเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของเมืองสงขลานะคะที่ เด็กๆนะคะใครที่เติบโตอยู่ที่เมืองสงขลานี่แน่นอนละค่ะว่าจะต้องมาถ่ายรูปกับนางเงือกที่นี่นะคะนอกจากนั้นนักท่องเที่ยวต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวมาเลเซียนะคะประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเมื่อมาเยือนสงขลามาหาดสมิหลานะคะก็จะต้องมาที่บริเวณนางเงือกทองด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งเป็นนางเงือกที่ตั้งอยู่บนหาดสมิหลาจังหวัดสงขลานะคะเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญของเมืองค่ะแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดผู้มาเยือนจากทั่วประเทศนะคะ สำหรับ ตำนานนะคะได้มีการเล่ากันว่านางเงือกเนี่ยเคยขึ้นมาบนฝั่งเพื่อจะหวีผมด้วยหวีทองคำค่ะแต่เมื่อมีชายหนุ่มเดินผ่านมาเธอก็ตกใจนะคะแล้วก็หนีกลับลงสู่ทะเลทิ้งเพียงหวีทองคำไว้บนชายหาดค่ะ และนักปั้นชั้นครูฝีมือหนึ่งฝีมือเยี่ยมของเมืองไทยในสมัยนั้นนะคะอาจารย์จิตบัวบุตรผู้อำนวยการโรงเรียนเพาะช่างค่ะซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีผลงานการปั้นพานรัฐธรรมนูญบนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะคะท่านได้เป็นผู้ออกแบบแล้วก็หล่อแล้วก็ปั้นรูปนางเงือกนะคะโดยตั้งชื่อว่าเงือกทองค่ะหรือว่า Golden Mermaid นะคะเป็นสัญลักษณ์ของแหลมสมิหลามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าใครที่มาสงขลามาเที่ยวสงขลาแต่ว่าไม่มาที่หาดสมิหลาเนี่ยก็ถือว่าเหมือนกับมาไม่ถึงสงขลานะคะเพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะคะที่ใครมาก็จะต้องมาถ่ายรูปเช็คอินนะคะ ซึ่งที่สำคัญเนี่ยไม่ไกลจากในพื้นที่เทศบาลนครนครสงขลาเลยค่ะที่นี่ก็จะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ไปจนสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะมองเห็นไปจนถึงหาดชลาทัศน์ด้วยค่ะในวันที่อากาศปลอดโปร่งเนี่ยก็อาจจะมีลุ้นนะคะเห็นไปจนถึงเขาเก้าเซ้งซึ่งอยู่ไกลๆได้เลยนะคะ นอกจากนางเงือกนะคะที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญสัญลักษณ์สำคัญบริเวณหาดสมิหลาแห่งนี้เนี่ยก็ยังมีอีกสัญลักษณ์นะคะซึ่งก็อยู่บริเวณใกล้เคียงกันนี่แหละค่ะก็คือรูปปั้นหนูแล้วก็แมวซึ่งก็เป็นตัวแทนของเกาะใกล้ๆกับหาดสมิหลานะคะก็คือเกาะหนูแล้วก็เกาะแมวด้วยค่ะ บรรยากาศโดยรอบที่นี่ก็จะเย็นสบายนะคะเหมาะสำหรับการมาพักผ่อนชมวิวเล่นน้ำทะเลเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะคะในช่วงที่ไม่มีมรสุมค่ะเป็นชายหาดที่สามารถจะทำกิจกรรมต่างๆได้มากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเล่นน้ำทะเลบานาน่าโบ๊ทบอร์ดโต้คลื่นขี่ม้าบริเวณชายหาดเนี่ยก็อากาศดีสุดๆเลยนะคะ แถวนี้เนี่ยก็จะมีต้นสนมากมายด้วยทำให้บรรยากาศเนี่ยร่มรื่นเหมาะกับการมาพักผ่อนกับครอบครัวมาสังสรรค์กับเพื่อนๆก็ได้นะคะหรือว่าจะมาเล่นกีฬาชายหาดก็ได้เหมือนกันค่ะก็จะมีนะคะในช่วงที่มีการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดเนี่ยก็จะใช้บริเวณหาดสมิหลาแห่งนี้ในการแข่งขันด้วยนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีเด็กมีน้องๆหนูๆค่ะสามารถจะพาน้องๆมาระบายสีตุ๊กตาปูนปั้นก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าจะมาเล่นว่าวก็ได้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีโบกมือบ๊ายบายทักทายนะคะถ่ายรูปคู่กันกับแม่เงือกแม่ย่าเงือกของเราหรือว่านางเงือกทองค่ะสัญลักษณ์ประจำของจังหวัดสงขลานะคะ ช่วงเวลานี้ก็ถือว่าแดดร่มลมตกค่ะถ้าใครมาป่านี้นะก็จะบรรยากาศอีกแบบหนึ่งกับตอนกลางวันที่อาจจะมีแดดแรงไปสักหน่อยนะคะก็จะได้อีกหนึ่งบรรยากาศสำหรับช่วงเวลาใกล้ค่ำแบบนี้นะคะ บริเวณหาดสมิหลาที่นี่เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ธรรมชาติให้ได้ดื่มด่ำกันเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่ามาที่นี่แน่นอนว่าไม่พลาดไม่ไม่หิวแน่นอนค่ะมีของกินตลอดเลยนะคะให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่ด้วยค่ะ นอกจากความสวยงามของหาดสมิหลาแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจนะคะสำหรับชาวสงขลาของเราเนื่องจากว่าหาดสมิหลานะคะถือว่าเป็นแหล่งน้ำที่มีคุณภาพนะคะดีที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะคะจากการตรวจสอบคุณภาพน้ำทะเลชายฝั่งทั่วประเทศจำนวนสองร้อยสิบจุดนะคะจากกรมควบคุมมลพิษค่ะโอกาสนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางเข้าสู่ ศาลาแปดเหลี่ยมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเข้าสู่ของบรรยากาศในการที่จะรับรองในงานเลี้ยงคณะรัฐมนตรีสัญจรในครั้งนี้นะคะ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็จะได้รับประทานนะคะอาหารที่เป็นอัตลักษณ์มีความโดดเด่น ของจังหวัดสงขลาทั้งสิบหกอำเภอค่ะที่นำมา ให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับประทานกันบริเวณศาลาแปดเหลี่ยมนะคะของจังหวัดสงขลาในวันนี้นะคะ ซึ่งศาลาแปดเหลี่ยมก็ถือว่า เป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นอีกหนึ่งอย่างที่อยู่คู่หาดสมิหลามาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ
ยินดีต้อนรับคณะรัฐมนตรีทุกท่านนะครับ วันนี้งาน Live ของเรานะครับจัดขึ้นภายใต้คอนเซ็ปต์เสน่ห์สงขลาเสน่ห์สมิหลา
ซึ่งงานในวันนี้นะคะก็จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์เสน่ห์สงขลาเสน่ห์สมิหลานะคะแสดงให้เห็นถึงเสน่ห์ของสงขลาที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศธรรมชาติ เรื่องของอาหารการกินนะคะซึ่งถ้าพูดถึงของกินของจังหวัดสงขลาคุณผู้ชมคะเรามีความภาคภูมิใจเนื่องจากว่าสงขลาบ้านเราเนี่ยได้มีสินค้า จี ไอ ปัจจุบันนี้ถึง ห้า รายการด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นส้มโอหอมควนลังนะคะส้มจุกจะนะปลากระพงสามน้ำมะม่วงเบาสงขลาไข่ครอบสงขลาค่ะซึ่งเชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็จะได้มีโอกาสริมลองนะคะของดีเมืองสงขลานี้อย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะอ่าวไทยในทุกท่านด้วยนะคะที่อยู่ณที่แห่งนี้นะคะแหลมสมิหลาค่ะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญนะคะของพื้นที่จังหวัดสงขลาในบรรยากาศสบายๆแบบนี้นะคะ
บรรยากาศที่นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสบายๆนะคะมีสายลมนะคะอ่อนๆที่พัดไปมารวมถึงคลื่นที่มีเสียง
ของที่ชม
กระทบฝั่งอยู่ตลอดเวลานะคะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นแล้วก็เย็นสบายด้วยนะคะซึ่งวันนี้ก็
ไหลเบาๆนะครับจากสายลมนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่า นี่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะมีภารกิจที่นี่เป็นที่สุดท้ายสำหรับวันที่
ท่านปฏิบัติภารกิจมา
สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะและในวันพรุ่งนี้ค่ะช่วงเวลาเช้าก็จะมีภารกิจในการ
ร่วมกับคณะรัฐมนตรีทุกท่านด้วยนะครับ ก็จะได้มา ผ่อนคลายกับบรรยากาศสบายๆที่บริเวณชายหาดสมิหลา
ประชุม คณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการครั้งที่หนึ่งปี
ได้ชิม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นะคะ รสเด็ดนะคะแล้วก็เป็น
ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ
อาหารที่ฮิตนะคะเพราะว่ารังสรรค์นะคะ
หกสิบปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ
เชฟนะคะ ซึ่ง
และในช่วงบ่ายค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปยังด่านศุลกากรสะเดาค่ะเพื่อจะติดตามสถานการณ์การค้าชายแดนนะคะรวมถึงติดตามความคืบหน้าค่ะของการสร้างถนนเชื่อมด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่
ได้มีการ นำวัตถุดิบนะคะซึ่งถือว่าเป็นของดีของเด่นนะคะในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาของเรานะคะนำมารังสรรค์เป็น เมนูของหวานนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อนะคะเป็นเมนูที่มีการ
กับด่าน บูกิตกายูฮิตัมนะคะของประเทศมาเลเซียด้วยนะคะซึ่งพรุ่งนี้นะคะช่วงเวลาประมาณสิบสี่นาฬิกาค่ะทาง
ผสมผสานนะคะ ความเป็นจังหวัดสงขลานะคะผ่านเมนู ฮิต
เอ็น บี ที สงขลาก็จะถ่ายทอดสดภารกิจนี้
การจัดเลี้ยงนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันผ่านทางเพจของกรมประชาสัมพันธ์ในวันนี้ด้วยนะคะวันนี้ค่ะดิฉันพนภัสเพชรรัตน์นะคะพร้อมกับทีมงานของ
ใน คือเสน่ห์สมิหลาเสน่ห์สมิหลา
เอ็น บี ที สงขลาต้องขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะกับบรรยากาศของการเลี้ยงต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในบริเวณศาลาไทยแหลมสมิหลาสงขลาค่ะสวัสดีค่ะ
และก็วันนี้นะครับนอกเหนือจากเมนูอาหารต่างๆแล้วนะครับท่านนายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีนะครับก็ยัง จะได้ชมความสามารถ ของน้องๆเยาวชนคนสงขลาส่วนหนึ่งเป็นน้องๆที่มีหัวใจรักในความเป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นภาคใต้
ค่ะ
ผ่านการแสดงโนรา ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าโนรานี่รู้จักไปทั่วโลกแล้ว